สวัสดีค่ะ วันนี้ยาตาก็จะพามาดูผักหวานป่าพันธุ์ที่ไม่น่าปลูกที่ย่าเคยลงให้ดูไปแล้วนะคะ ตอนแรกจะตัดทิ้งก็เลยตัดสินใจเลี้ยงไว้ดูการเติบโตของเขานะ อันนี้ก็3 ปีนะคะนี่ก็เอามาให้ชมกัน ขึ้นมาช่วงแรกเป็นกิ่งกระโดงย่าก็เด็ดนะคะ เด็ดครั้งแรกเลยนะคะ เด็ดครั้งแรกนะตรงนี้นะคะ ปรากฏว่าแตกกิ่งกระโดงขึ้นมากิ่งเดียวนะคะเนี่ย พอขึ้นมาได้ระยะหนึ่งย่าก็เลยมาเด็ดกิ่งกระโดงนั้นอีกนะคะ คราวนี้แตกออกมา2กิ่งนะคะนี่2กิ่งนี้ก็เลี้ยง2กิ่งนี้มาเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ค่อยแตกนะ ไม่แตกยอดไม่แตกกิ่งออกมาเลยนะคะเนี่ยจนกระทั่งว่าเขามาแตกตอนปลายนะคะ อันนี้นี่เห็นไหมคะนี่ตอนปลายของเขานะ ก็จะมาแยกกิ่งละ2นะคะ กิ่งละ2ยอดนะนี่ คือจะไม่แตกเป็นยอดให้เราได้กินเลยนะ แต่จะแก่แตกเป็นกิ่งสูงชะลูดขึ้นไปนะ อันนี้เรามาดูลักษณะใบของเขาเห็นไหมคะนี่เขาจะเป็นลักษณะใบยาวแล้วก็รีนะคะนี่ยาวนะใบยาวใบแหลมนะนี่ลักษณะปลายใบแหลมโคนใบมนนะคะเนี่ย แต่ว่าแตกยอดยากนะคะ อันนี้ย่าก็เอามาให้ชมกันดูนะคะ ถ้าหากว่าเราจะซื้อผักหวานป่ามาปลูกตามตลาดนัด ถ้าเห็นต้นที่รากอวบๆแล้วก็มีใบใหญ่ๆ3ใบ ย่าว่าอย่าตัดสินใจเอามาปลูกนะคะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงมากเหมือนที่ย่าเอามาปลูกนี้นะคะย่าก็โดนไปหลายต้นเหมือนกันนะคะ ที่เหลือไว้ก็2ต้น อันนี้เป็นต้นที่2ย่าเลยตัดสินใจตัดนะคะเนี่ยตัดเขาก็แตกกิ่งออกมา2กิ่งนะ ปีนี้มีอยู่2กิ่งนะคะ เพราะว่าย่าตัดเมื่อต้นปีนู้นนะคะเนี่ย ก็ยังเหลืออยู่2กิ่งเหมือนเดิม ยังไม่ได้แตกกิ่งไปทางไหนนะคะ มาดูตอนยอดของเขาเนี่ยเห็นไหมคะนี่ตอนยอดของเขานะคะย่าก็คงต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆนะ อีก4ปีไม่รู้ว่าจะได้กินยอดหรือเปล่านะคะ แต่ยังไงมันก็ติดแล้วก็ปลูกไว้นะคะ ย่าเอามาให้ชมวันนี้ก็เพื่อที่จะ ให้ผู้ที่คิดจะซื้อต้นพันธุ์นะคะ หรือว่าต้นกล้าของผักหวานป่ามาปลูกนะคะ เอาไปเปรียบเทียบดูนะ แล้วก็ลองพิจารณาดูว่าเราควรจะซื้อพันธุ์แบบไหนนะคะ ข้อสังเกตนะคะ เท่าที่ย่าซื้อมาก็คือรากใหญ่อวบ แล้วก็มีใบยาวแหลมอยู่3ใบนะคะ ที่เอามาปลูกแล้วมันเป็นแบบนี้ ส่วนต้นนี้ปลูกนะคะ 3 ปีกว่าเหมือนกันพร้อมกับต้นเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ว่าเป็นคนละสายพันธุ์นะ อันนี้ก็เด็ดยอดกระโดงไปหลายครั้งแล้วนะคะ เขาก็แตกทรงพุ่มขึ้นดีนะคะ สูงชะลูดไปเหมือนกับต้นที่ใบยาวใบแหลมนั้นนะคะ อันนี้ย่าเอามาให้เปรียบเทียบดู ตอนนี้เขาก็กำลังแตกกิ่งกระโดงขึ้นเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมคะ พอกิ่งกระโดงเขาสูงได้อีกระยะหนึ่งแล้วย่าก็จะเด็ดปลายนะคะ เด็ดปลายกิ่งกระโดง เพื่อที่จะให้กิ่งแขนงของเขานี้เจริญเติบโตนะคะ อันนี้สำหรับไม้พี่เลี้ยงก็ตะขบอยู่ใกล้เลยนะคะ วันนี้นะคะย่าเอาคลิปนี้มาให้ดูก็เพื่อที่จะให้นำไปเปรียบเทียบดูแล้วก็เป็นทางเลือกว่าเราควรจะเลือกเอาพันธุ์ผักหวานป่าแบบไหนมาปลูกกันนะคะย่าก็เลี้ยงไว้ดูนะคะ ดูเปรียบเทียบการเติบโตของเขานะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างนะคะ เอาไว้คลิปหน้านะคะย่าก็จะมีอะไรดีๆมาอัปเดตให้ฟังให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะย่าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ